รีวิวสินเชื่อบ้านจากธนาคารธอสต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ผมจะมาแนะนำสินเชื่อ GHB Precious จากธนาคารธอสครับ สินเชื่อตัวนี้มีรายละเอียดอะไรบ้าง มีจุดเด่นอะไรบ้าง และที่สำคัญครับ อัตราดอกเบี้ยของเขาเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผมวิน Guru Living นะครับ วันนี้ฮะเราจะมาอัปเดตผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่น่าสนใจกันนะครับ และผลิตภัณฑ์ทางการเงินนะที่ผมจะนำมารีวิวนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังกันวันนี้ครับ เป็นสินเชื่อบ้านนะครับจากธนาคารธอส ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เลยนะครับ ที่มีชื่อว่า GHB Precious นะครับ สินเชื่อตัวนี้ฮะจะมีรายละเอียดอะไรที่น่าสนใจบ้าง จะมีจุดเด่น มีเงื่อนไข และที่สำคัญครับ มีอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่เท่าไหร่บ้าง เดี๋ยวจะมาค่อยๆเล่าให้ฟังอย่างละเอียดเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปคุยกันถึงตัว Product นะครับ ผมอยากจะขอย้อนไทม์ไลน์ของปี สองพันยี่สิบ ให้เพื่อนๆฟังคร่าวๆนิดนึงก่อนนะฮะ คือตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ช่วงตั้งแต่ต้นปีนะฮะ มกรากุมภามีนาเนี่ย เริ่มนะฮะ มีการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะ ซึ่งการระบาดของโควิด สิบเก้า ครั้งนี้ครับ เป็นจุดชนวนใหญ่มากๆเลยนะฮะ ที่ส่งผลเอฟเฟกต์ไปถึงภาคส่วนเศรษฐกิจต่างๆ ไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะมันลามไปทั่วทุกมุมโลกเลยนะครับ ดังนั้นเศรษฐกิจภาคส่วนต่างๆนะครับ sector ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเงินนะฮะ อสังหาริมทรัพย์ การส่งออกท่องเที่ยวเนี่ย ได้รับผลกระทบหนักมากๆนะครับ ทำให้เศรษฐกิจโดยรวมของประเทศเนี่ย ได้รับผลกระทบและชะลอตัวไปเยอะมากๆ ดังนั้นเนี่ยครับ ตั้งแต่ไตรมาสที่สอง ไตรมาสที่สาม ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาเนี่ยครับได้มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ ลงมาเรื่อยๆเลยนะ มีการลดทั้งค่า เอ็ม อาร์ อาร์ เอ็ม แอล อาร์ เอ็ม โอ อาร์ หมดเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยการปรับลดดอกเบี้ยพวกนี้ครับ มันส่งผลสืบเนื่องมาทำให้อัตราดอกเบี้ยบ้านเนี่ยมันต่ำไปด้วยครับ แต่ก่อนที่จะไปคุยกันต่อนะ ผมฝากไว้นิดนึงนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่ทราบว่า เอ็ม อาร์ อาร์ เอ็ม แอล อาร์ เอ็ม โอ อาร์ เนี่ยคืออะไรนะครับ ผมอะได้ทำคลิปอธิบายเรื่องนี้ไว้อย่างละเอียดเลยนะครับ อยู่ใน YouTube Channel นี่แหละฮะถ้าใครอยากดูนะครับ สามารถกดลิงก์ข้างบนนี้ครับ เพื่อเข้าไปดูได้เลยครับ ดังนั้นนะครับ สืบเนื่องมาจนถึงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่เรากำลังคุยกันอยู่ตอนนี้ครับ อัตราดอกเบี้ยเนี่ยเขาก็ยังไม่มีการปรับตัวขึ้นเลยนะ ยังคงที่อยู่ ดอกเบี้ยนโยบายครับ ยังคงไว้อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ ณ วันที่อัดคลิปนี้นะ เป็นผลทำให้สินเชื่อที่อยู่อาศัยหรือสินเชื่อต่างๆเนี่ยอยู่ในอัตราที่ยังคงถูกอยู่นะครับ ดังนั้นครับในช่วงต้นปีนี้นะฮะหรือไปจนถึงไตรมาสที่สองเนี่ยโดยส่วนตัวผมคิดว่าสำหรับคนที่วางแผนนะครับเตรียมความพร้อมสำหรับการซื้อบ้านซื้อคอนโดไว้แล้วเนี่ยผมคิดว่าก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะที่เราจะเข้าซื้อในช่วงนี้ เพราะนะครับดอกเบี้ยยังคงถูกอยู่เหมือนกับช่วงปลายปีเลยนะครับซึ่งในปลายปีที่แล้วครับผมได้เคยทำคลิปวิดีโอนะครับได้เคยไลฟ์คุยกับเพื่อนๆและในหัวข้อที่ว่าไอ้ตกลงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี้ยในมุมมองของผมอะครับมันยังคงจะเป็นปีทองของการซื้อบ้านอยู่หรือเปล่า รวมถึงผมได้สรุปภาพรวมนะครับของตลาดในปี สองพันยี่สิบ ไว้ด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากดูนะครับสามารถกดลิงก์ด้านบนนี้เพื่อเข้าไปดูคลิปวิดีโอตัวเต็มได้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของสินเชื่อ GHB Precious กันบ้างครับว่าเขาจะมีรายละเอียดอะไรบ้างครับ เริ่มต้นตั้งแต่ระยะเวลาการขอสินเชื่อก่อนครับ สินเชื่อตัวนี้ฮะสามารถขอได้ตั้งแต่วันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปจนถึงวันที่ สามสิบ นะครับเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตัวนี้ยื่นได้ หนึ่ง ปีนี้เต็มๆเลยนะครับ คุณสมบัตินะครับสำหรับคนที่จะเข้าโครงการนี้ได้นะ จะต้องเป็นลูกค้าที่มีรายได้ตั้งแต่ เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือนขึ้นไป เพราะฉะนั้นสินเชื่อตัวนี้อาจจะเหมาะกับคนที่มีรายได้สูงสักนิดหนึ่งนะครับอ่ะตัวนี้จะเหมาะเลยนะครับสองเนี่ยเป็นลูกค้ารายย่อยทั่วไปนะฮะสามเนี่ยเป็นลูกค้าสวัสดิการที่ไม่มีเงินฝากนะครับเนี่ยครบสามข้อนี้ก็เข้าร่วมโครงการนี้ได้นะฮะมาดูวัตถุประสงค์ในการยื่นกู้กันครับ วัตถุประสงค์แรกนะครับก็คือเพื่อซื้อที่ดินพร้อมอาคารหรือห้องชุดนะครับ ซื้อบ้าน บ้านเดี่ยวทาวน์โฮมนะครับ บ้านแฝดหรือคอนโดมิเนียมได้หมดเลยนะครับสองเพื่อปลูกสร้างอาคารหรือเพื่อซื้อที่ดินพร้อมปลูกสร้างอาคารนะครับสามเพื่อซื้อที่ดินเปล่าที่เป็นทรัพย์ เอ็น พี เอ ของธอสอ่าที่ดินเปล่าที่เป็นทรัพย์ของธอสเนี่ยซื้อได้ด้วยนะครับโครงการนี้สี่นะครับเพื่อต่อเติมขยายซ่อมแซมอาคารครับห้านะฮะเพื่อไถ่ถอนจำนองที่ดินพร้อมอาคารหรือห้องชุดจากสถาบันการเงินอื่นนะครับหกนะครับคือเพื่อไถ่ถอนจำนองที่ดินเปล่าจากสถาบันการเงินอื่น แล้วก็มาปลูกสร้างอาคารใหม่นะครับเจ็ดนะครับก็คือเพื่อไถ่ถอนจำนองที่ดินพร้อมอาคารจากสถาบันการเงินอื่น และปลูกสร้างหรือต่อเติมขยายซ่อมแซมอาคารนั้นครับอันนี้ก็แทบจะครอบคลุมทุกๆวัตถุประสงค์เกี่ยวกับเรื่องที่อยู่อาศัยเลยนะครับสินเชื่อตัวนี้วงเงินนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่ธนาคารธอสกำหนดนะครับมาดูระยะเวลากู้กันบ้างครับระยะเวลากู้นะฮะจะต้องไม่น้อยกว่า สาม ปี หก เดือน และไม่เกิน สี่สิบ ปีนะครับโดยอายุของผู้กู้รวมกับระยะเวลาที่ขอกู้เนี่ยจะต้องไม่เกิน เจ็ดสิบ ปีนะยกเว้นข้าราชการตุลาการอัยการหรืออื่นๆนะฮะที่มีอายุเกษียณมากกว่า หกสิบ ปีเนี่ยอันนี้เนี่ยให้ใช้อายุผู้กู้เมื่อรวมกับระยะเวลากู้แล้วจะต้องไม่เกิน เจ็ดสิบห้า ปีนะครับ มาดู part ที่เราอยากจะรู้กันมากที่สุดดีกว่าครับนั่นก็คืออัตราดอกเบี้ยครับกำหนดค่า เอ็ม อาร์ อาร์ นะครับของธนาคารธอสล่าสุดณวันที่เราอัดคลิปนี้กันอยู่เนี่ยนะครับธนาคารธอสเนี่ยมี เอ็ม อาร์ อาร์ อยู่ที่ หกจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับไปไปดูอัตราดอกเบี้ยกันครับอัตราดอกเบี้ยปีที่หนึ่งนะฮะจะเป็นแบบคงที่นะครับอยู่ที่ สองจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีโอ้ต่ำมากเลยนะฮะปีที่สองเนี่ยก็ยังคงที่อยู่ครับ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีฮะและปีที่สามเนี่ยครับจะเริ่มลอยตัวแล้วนะครับเป็น เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ สามจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับและปีที่สี่ถึงปีที่เจ็ดนะครับจะอยู่ที่ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีและปีที่แปดเป็นต้นไปจนจบอายุสัญญานะครับจะอยู่ที่ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับถ้าเราแทนค่า เอ็ม อาร์ อาร์ เท่ากับ หกจุดหนึ่งห้า ลงไปในตารางด้านบนนี้นะครับจะได้ออกมาว่าอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย สาม ปีแรกจะอยู่ที่ สองจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งเป็นอัตราดอกเบี้ยที่ค่อนข้างที่จะถูกมากๆเลยนะครับสำหรับสินเชื่อที่อยู่อาศัยนะสำหรับเอกสารนะครับที่ใช้ในการขอยื่นกู้เนี่ยก็จะมีหลักๆสามแบบนะครับชุดแรกก็จะเป็นเอกสารยืนยันตัวตนนะครับสำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านทะเบียนสมรสอะไรก็ว่ากันไปสองนะครับก็จะเป็นหลักฐานทางการเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นสลิปเงินเดือนรายการเดินบัญชีย้อนหลังนะครับหรืองบการเงินถ้าคุณเป็นบริษัทนะครับอ่ะและสุดท้ายคือเอกสารหลักประกันต่างๆนะซึ่งณที่นี้นะครับถ้าใครสนใจโครงการสินเชื่อตัวนี้นะครับสามารถเข้าไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือไปสมัครได้ที่ธนาคารธอสทุกสาขาเลยนะหรือนะครับถ้าใครอยากดูดีเทลเพิ่มเติมนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับของธนาคารธอสไว้ให้ถ้าใครสนใจก็เข้าไปดูในหน้าเว็บไซต์ก่อนได้เลยครับคืออย่างนี้นะครับการซื้อบ้านหรือการกู้ซื้อบ้านสักหนึ่งหลังเนี่ยจริงๆแล้วมันมีอีกหนึ่ง process นะที่ผมเชื่อว่าเราทุกคนก่อนที่จะไปยื่นกู้ครับควรจะเตรียมความพร้อมมากๆเลยนั่นคือการเตรียมพร้อมในเรื่องทั้งเอกสารเตรียมพร้อมเรื่องสถานะทางการเงินควรวางแผนการเงินยังไงควรจัดสรรชีวิตยังไงให้เวลาเราไปกู้บ้านแล้วมันผ่านแน่ๆครับซึ่งตรงนี้ผมอยากบอกว่าผมอ่ะได้ทำคลิปนะครับไว้อย่างละเอียดเลยนะว่าก่อนคุณจะไปกู้บ้านนะครับคุณควรจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างเพื่อให้มันกู้ผ่าน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ธนาคารเขามีหลักคิดเกณฑ์พิจารณาอะไรบ้างทำแบบไหนธนาคารไม่ชอบทำแบบไหนธนาคารชอบนะฮะผมได้ทำไว้อย่างละเอียดอธิบายทุกอย่างไว้อย่างละเอียดเลยนะครับอยู่ใน YouTube Channel นี่แหละถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับสามารถกดลิงก์ด้านบนนี้นะครับเพื่อเข้าไปดูดีเทลก่อนได้นะว่าเตรียมความพร้อมยังไงให้กู้บ้านผ่าน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องมีประโยชน์แน่ๆฮะและเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับสำหรับเวลาเรากู้บ้านมานะครับตรงนี้เนี่ยเผื่อหลายๆคนยังไม่ทราบนะครับเวลาเราผ่อนบ้านไปได้สักสามปีอะครับมันจะต้องมีกระบวนการหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องกับเราครับกระบวนการนั้นเรียกว่าการรีไฟแนนซ์บ้านครับผมขออนุญาตพูดเร็วๆตรงนี้นะฮะการรีไฟแนนซ์บ้านนะครับคือการไปขอยื่นสินเชื่อกับธนาคารใหม่นะฮะเพื่อที่ว่าเราจะขอลดอัตราดอกเบี้ยให้มันกดต่ำลงมาถูกนะฮะเหมือนในช่วงสามปีแรกคือโดยธรรมชาติของอัตราดอกเบี้ยบ้านนะครับเขาจะถูกในช่วงสามปีแรกสามปีแรกเนี่ยณเวลานี้นะครับอยู่ที่สามนิดๆนะครับอัตราดอกเบี้ยนะแต่พอปีที่สี่ครับมันก็จะกระโดดสูงขึ้นไปลองดูจากสินเชื่อตัวที่เราพูดกันมาก็ได้ดังนั้นสิ่งที่เราควรทำและต้องทำนะครับก็คือเมื่อครบสามปีนะครับเราควรจะไปรีไฟแนนซ์หรือ retention นะครับขอลดดอกเบี้ยเพื่อที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยให้มันกลับลงมานะฮะใกล้ๆกับสามปีแรกนั่นเองแหละครับซึ่งในที่นี้นะถ้าใครยังไม่รู้จักการรีไฟแนนซ์เลยหรืออยากหาข้อมูลเพิ่มนะครับผมได้ทำคลิปอีกแล้วนะฮะไว้ในช่อง YouTube นี่แหละครับสามารถกดด้านบนนี้ครับเพื่อเข้าไปดูคลิปรีไฟแนนซ์แบบเต็มได้เลยนะฮะก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาสินเชื่อบ้านเพื่อที่จะไปกู้ซื้อบ้านนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นตัวเลือกนะฮะที่ช่วยประกอบการตัดสินใจให้ทุกๆคนนะแต่ก่อนจะจากกันไปนะครับผมอยากจะย้ำให้เพื่อนๆฟังอย่างนี้นะว่า เวลาเราเลือกสินเชื่อนะครับ เราต้องดูหลาย ๆ ที่เพื่อเอามาเปรียบเทียบนะครับ อย่าดูเพียงที่เดียว หรือถ้าเซลล์โครงการเขาบอกว่าที่นี้ดีมากดีมากเนี่ย เราฟังเขาได้ แต่เราอย่าไปเชื่อเขาหมดนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนน่ะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ไปดูว่าเฮ้ยไอ้ที่เขาบอกว่าดีอ่ะมันมีแบงก์อื่นดีกว่านี้หรือเปล่าทำไมต้องทำแบบนั้นครับ เพราะอัตราดอกเบี้ยที่มันถูกลงอะครับ มันหมายความว่าเราจะประหยัดดอกเบี้ยได้มากขึ้นไงครับ ดังนั้นนะฮะอยากให้ทำข้อมูลเยอะๆทำการบ้านเยอะๆนะครับ และนะฮะถ้ามีสินเชื่อบ้านตัวไหนที่น่าสนใจเนี่ย ผมก็จะพยายามเอามารีวิวเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังในช่องนี้แหละครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับ หลายๆ อย่างก็ดูเหมือนจะเอื้ออำนวยนะครับสำหรับผู้ซื้ออย่างเรานะ ทั้งอัตราดอกเบี้ยที่ยังต่ำอยู่ณเวลานี้นะครับ สาม ปีแรกเนี่ยก็ไม่เกิน สาม ก็มีให้เห็นหลายธนาคารนะ รวมไปถึงเดฟหลาย ๆ เจ้าก็ลดราคากันนะครับ และในอนาคตนะฮะผมก็ค่อนข้างเชื่อว่าปีนี้รัฐบาลน่าจะมีโปรโมชั่นเกี่ยวกับอสังหามาให้เราอีกนะครับ ทุกอย่างมันดูดีดูน่าซื้อไปหมดเลยครับ แต่ที่สำคัญครับสิ่งที่ผมอยากจะย้ำอยากจะเตือนเพื่อนๆทุกคนนั่นก็คือว่าเราต้องไม่ลืมที่จะประเมินความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นกับเราได้ตลอดเวลานะครับ แน่นอนครับว่าวันนี้โอเค ดอกเบี้ยมันถูกราคามันถูกนู่นนี่นั่นนะฮะแต่ถ้าวันนี้เรายังไม่ได้เตรียมความพร้อม แต่ถ้าวันนี้สถานะการเงินเรายังไม่มั่นคงยังไม่แน่นอน ผมคิดว่าการที่เรารีบไปซื้อเพราะเราไปห่วงโปรโมชั่นมากจนเกินไป หรือไปหวังส่วนลดมากจนเกินไปจนลืมคำนึงถึงความเสี่ยงคำนึงถึงความพร้อมเนี่ยผมว่ามันจะสร้างปัญหาในระยะยาวนะครับ ก็ไม่อยากให้ไปเจอปัญหาแบบนั้นกันนะ ด้วยความหวังดีนะครับ สุดท้ายก่อนจากกันไปนะครับ ฝากกด subscribe ช่อง Guru Living นะ ผมจะทำคลิปนะครับรีวิว สินเชื่อที่อยู่อาศัยนะครับ อัปเดตความรู้อสังหาริมทรัพย์ และการเงินให้เพื่อนๆดูอีกทุกวันเลยนะครับ ฝากกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆที่จะมีออกมาตลอดนะครับ และที่สำคัญครับสามารถติดตามผมต่อได้ในช่องทางอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Guru Living นะครับ หรือ TikTok Guru Living นะ สามารถไปเจอกันได้ในทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ